สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่เช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจอนนี่กับบ่าวจีก็พาพี่น้องมางมปลาค่อนอยู่นาจ้าพี่น้อง สองหนุ่มสองมุมมื้อนี้ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าได้ปลาค่อนหลายส่ำใด ท่งนากับพี่น้องเอ้ย ข้าวเหลืองมางาม เหลียวไปทางใดก็สบายหูสบายตา สบายดีพี่น้องเฮงเด้อพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห เห็นแล้ว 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 โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว งม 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 ไปใส่แล้ว นี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ไปแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย จับปลาค่อบ่อยู่มือจักเทื่อ พี่น้อง มางมอันปลาค่อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อ ได้หลายบ่มื้อนี้ สิมีจักโต ห่วย โอ้ หอยพี่น้อง หอยเชอรี่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าบ่าวจอนนี่สิหลายส่ำใดมื้อนี้ เป็นสิบตัว มาพี่น้อง มีตัวเดียวหั่นบ่ ปลานี่เนาะ โอ้ย แหกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง มือกล้องก็คือบ่ว่าหยังเนาะ มือกล้องก็ได้พากนี่ตัว
ตัวเดียวเขารอเลย
แน่ใจว่าตัวเดียว บ่
เห็นแล้วสิบ่
แน่ใจว่าตัวเดียว
สอง
แน่ใจว่าสอง เดี๋ยวเห็นอีกนะพี่น้องนะ โอ้ย เหี่ย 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 พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ ปลาค่อนบ่ค่อยมีตัวใหญ่หลายแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวน้อยๆ ส่วนหลายนะ เบิดตัวนี้บ่ บวกนี่ เบิดแล้วก็บวกใหม่นะพี่น้องเนาะ
จะแห้งแล้วนี่ พอแล้ววะ
โอ้ย
สะแล้ว
เอาปลาก่อนพี่น้อง
มันไหลมาคืนกว่าหันเด้ สะเพื่อ
นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ สะเอาปลาก่อน
สะแต่ก็บก จะเทื่อแท้ก็บก
เอาไหลมาจากพุ่นเด้
สะอีกแล้ว
สะเอาปลาพี่น้องนะ
สาขาสะนี่
สะแห้งๆ พี่น้อง หมานเลยพี่น้อง โอ้ย นี่จะสะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
สามตัวแล้วนะ ปลาค่อนะ ว่าจะนี่อะไรนี่เนาะ
เฮ้ย หมานปลาค่อนาคืนนี้นะ ปลา สี่ตัวแล้ว พี่น้อง บ่ได้คือหมานแท้ มัน <laughs> จนตายงมไปงมมาพี่น้อง ปลาเข็ง ตัวน้อยน้อย บวกเก่าเมื่อกี้เฮางมมางมไปงมมาได้ปลาเข็งพี่น้องจนตาย ไปงมบวกใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ลุยอีกแล้ว บ่าวจอนนี่ลุยอีกแล้ว
ลุยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เกือก เกือก
เกือกบวกปันควายพี่น้องเอ้ย
ระวังมีปิงเด้อ
โอ้ย บ่ย่านดอกพี่น้องเนาะ นั่นพี่น้องฮึกแล้ว ลุ้นมาใส่ปลาหยัง บ่ เฮ้ย
จักแหละ
ช็อต ปลาค่ออีกแล้วพี่น้อง แต่ปลาค่อมันน่ะคือหมานแท้
ปลาช่อน บัดนี้บวกใหญ่แล้วพี่น้อง
โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาเข็ง หญ้าจะเป็นแบบนี้พี่น้อง หญ้าแบบนี้เฮาก็เปิดหญ้าออก มันจะมีปลาอยู่กองหญ้านี่ หลายๆ กว่าพี่น้อง โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ปลาเข็งหลายๆ มีแต่ปลาเข็งน้อยพี่น้อง
สิได้มาคนเกิดวันจันทร์นะ
อยู่กองหญ้าพี่น้องเปิดออกสิเปิดออกแถวพ้นอีกบ่เฮ้ย เปิดอยู่แถวเทิงพุ่นเนาะ โอ้ เห็นแล้วพี่น้องนี่ ปลามีแต่ปลาเข็งน้อยอยู่นี่นะ ตัวน้อยแท้ปลานี่ก็ได้ ปลาพี่น้องเอ้ย ค่อยๆงม เดี๋ยวเพิ่นตกใจ โอ้ ถึงนี่ โอ้ ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ปลาเข็งอีก
มีแต่ปลาเข็งบวกนี่นะ อยู่บวกนามีแต่ปลาค่อนะ หอนมนะเฮ้ยเนาะ บวกอันนี้เป็นฟาร์มงัวเอา ฟาร์มงัวเอาสี มีแต่ปลาเข็ง โอ้ เกือบหลุด ปลาค่อน้อยพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เสียงปลาบ้วนนะ ปลาหญ้านะ ไปเปิดออกพี่น้อง มือกล้องกับมือกล้องใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเฮียนถ่ายอยู่ นี่เห็นไหมเฮ้ย ปลาเข็งหลายให้บวกนี่ โอ้ หลุด หลุด
ได้ปะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปใส่แล้ว อยู่แถวนี้แหละเนาะ เฮ้ย สังเกตว่าจะเห็นรังปลาลอยออกมาพี่น้อง เราก็งมเอา ปลาค่อได้เต้นอยู่กลางงามเมื่อกี้ ไปเปิดงาบ้านไม้ลองเบิ่งสิได้ เพิ่นมางมก่อนแล้วพี่น้อง แถวอันทางนาเพิ่นนะ เพิ่นมือเพิ่นได้กระไดเติบ นี่เลย เห็นแล้ว เพิ่นงมมาเมื่อกี้ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ตัวนี้ย่าน เดี๋ยวย่านปิงตัวนี้นะ ปิงเด้อบ่นี้นะ ปลาเข็งน้อยขึ้นมาหลายแท้ โอ้ย ไปนะ
ปิงจับไปไปมันเลย
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงควาย เพราะอยู่นี่มีควายก็เลยมีปิง เล่นปันเล่นอีหยังพี่น้องนะ เล่นขี้ตมนี่ โอ้ย หมดแล้วบ่นะ
ไปทางหลังพุ่นเด้
ไปงมมาแถวนี้ โอ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ปลาหลายแท้ มีแต่ปลาเข็งเฮ้ยบอกนี่ พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเข็ง อยู่ด้านซุมหญ้านี่ ดีๆ เห็นนี่แหละ เข้าไปในกองหญ้านี่เลยหลายปลานี่
บึ้ดขึ้นเลย
ยังเปิดอีก ไปเปิด โอ้ย ยังไปเปิดบ้านใหม่ เข้าไปอีกก็ได้นี่นะ หูนี่นะ เด็ก ว้าย หูนี่หลายกระดอพี่น้อง อ้าว หมานคักหูนี่
ของหมาน
ของหมาน ของไฟไหม้ ของเปิ้นก็ เดี๋ยวเปิดไปอีกพี่น้อง เปิดไปบนหน้าทั้งหลายได้นะ นี่นะ ยามอันปลาน้อยละมีนะพี่น้อง มาซ่อนก็ได้ดีๆ ที่นี่นะ เอาเครื่องมาซ่อน เปิดแล้วที่บ่เฮ้ย เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งบนหน้าอีกนะพี่น้องเนาะ นี่ แบบนี้เนี่ยเปิดขึ้นนี่มีแล้วนี่
คือตอนนั้นขึ้นเลย
มันขึ้นไปได้แล้ว มันขึ้นที่นี่แหละ
แล้วก็
เดี๋ยว โอ้ย พี่น้องเห็นอีกแล้ว ไปแล้ว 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 ปลาค่อไปจับนี่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปใส่ลอดฮือตามไปนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกเฮ้ย ปลาดุกเฮ้ย
ปลาดุกปลาปุดแล้วบัดนี้
ฮือตามฮือหอยนะ ได้ดีเลย อ้าว พี่น้องเอ้ย ปลานะ หลายหลายว่า
มิดจอย
ปานขวยเกือกบวก งมมาข้างหลังก่อนได้แบบนี้ เหม็นอันขี้ตมควายพี่น้องเอ้ย ปานเกือก ปานขวยเกือก ปานขวยเกือกบวกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาดุกอีกแล้ว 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 พี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว
จะเห็นปะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปใส่แล้ว ปลาดุก ไปแล้วบ่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุก
งมให้เห็น
ฮะ
งมให้เห็น <laughs> ให้ได้
ปลาดุกน้อยพี่น้องเอ้ย จะไปใส่แล้ว ปลาดุกย่านแต่มันปักมือพี่น้องเอ้ย ปักเจ็บเจ็บ ฮอดปลาฮอดทงพี่น้อง โอ้ย ปลารถแล้วไปแล้ว ไอ้เปลืองมากๆ กับปลารถแล้วนี่ นี่ปลาเข็ง ปลาพี่น้องสมามาแท้มื้อนี้ เอาเต็มคลองเลยบ่เหยเฮา
อ่ะ คือมางมปลานะลงนี่
ฮะ โอ้เดี๋ยวเห็นอะไรเห็นอะไรปลาดุกปลาดุกพี่น้องพี่น้องปลาดุกลุ้นนำกันเด้อโอ้ออกเลยออกแล้วมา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 แล้ว
ใส่คุฮะนะ
เอาไปใส่เบ็ดเลยพี่น้องเนาะไปใส่เบ็ดปลาเคิงเลยเนาะปลาดุกนี่นะซับนี่พอดีใส่เบ็ดเลยนี่ หมานครับพี่น้อง ปลาคอให้หลายตัวเติบเลยนะอยู่เฮือนาพุ่นเนาะ เมื่อสัมพันธ์แหละเฮือนาพี่น้องน้ำแห้งเบิดแล้วเหลือแต่บอลที่ทำตัวนี้งมหั่นแหละ เพิ่นมางมเอาแด้แล้วจันหลายหลาย เอามารอบนึงแล้วก็นี่พี่น้อง เพิ่นมางมก่อนบาจนนี่แต่เช้าๆพุ่น ตัวนี้ไปใส่บาตรอยู่เลยมาบ่ทันเพิ่น อันนี้ก็เอามาเกะกลางคลองนึง
เห็นอยู่
ปลาดุกอยู่นี่น่าบ่เห็นเลยจะไปใส่เลย
ตู่เมื่อกี้นี่ตี
จะแม่นมันเรือไปเนาะ อีกแล้วพี่น้องโอ้ไปแล้วไปแล้วปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง
มัน รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
เดี๋ยวปลารุ่นเดียวกันหมดเลย ตัวเยอะเพิ่นเอาไปหมดแล้วตัวเยอะ
<laughs> มันจงไว้ให้คุณมา
อันนี้เพิ่นจงไปให้พี่น้องเอ้ย พอดีใส่เบ็ดปลาเคิงเลยพี่น้องทำนี่นะ มาที่มาเลย
เอาเฮ้อเฮ้อ
อันนี้นะคือมันมีน้ำมันยังมีปลานี่
<laughs> เฮ้ไป
ปลาแล้วพี่น้องเห็นปลาแล้วเมื่อกี้นี้
ได้ปะ เอา
โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วปลาดุกปลาดุกปลาดุกจ้าพี่น้องจ้า ไปใส่เลยเฮ้ย ปลาดุก มาพี่ได้บอกดิ
นั่นแหละ
ตัวนี้น้อย ได้ตัวนี้น้อยพี่น้องเอ้ยหลายคักปลาดุกนะ
เฮ้ยอีกเฮ้ยอีก
พี่น้อง หมานปลาคักแน่ มาไม่ประมาณอยู่ดิ เห็นอีกแล้วเฮ้ยปลาดุก
<laughs> มันมักลีนะฮะเนาะ
โอ้ไปแล้ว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 พี่น้องเอ้ย กำลังจะมันปักมือ ปลาดุกพี่น้องเอ้ยหมานคักหมานแน่มือ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ปักมือ
เรียบร้อย <laughs> ไปแล้วหนึ่งช็อต
เรียนบ่เข้า
ฮะ
เรียนบ่เข้าวะ
นี่ตัวน้อยดิ
ไปใส่รอดพี่น้องนะไปกับอยู่นี่แหละ สิไปใส่รอด ปลาดุกหลายหลาย
เฮ้ยปลาอันนะเฮ้ย
ฮะ
ปลาอันเจาะงูมันตกน้ำเลยเด้มันเลือกมันเด้
อยู่ใส่
เด้
ปลาอันทุกทงฮะ
บ่ปลาอันเปลือก
ไปแล้วฮะ
ไม่แหละ
ไปใส่แล้วตัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง เนี่ยแล้วเบิ่งนี่สิ
เด้ดิ
เห็นแล้ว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 
ได้ยัง
ได้แล้ว อ๋อปลาดุกหลายครับพี่น้อง
เป็นตัวใหญ่เลยเนาะ
บอกเดียวนี้ก็ได้หลายเติบเลยเฮ้ย อีกคนเดียว
<laughs> มือแล้วมือแล้ว <laughs> มาง
โอ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ๆพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยมา
ได้ปะ
ไปใส่แล้ว โอ้ยไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วปลาดุก ไปแล้ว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 โอ้ย โอ้ยคุณพวกเขาปัญญาคุณ
จก
จกจกจก หมดพี่น้องสิไปใส่รอด สิไปใส่รอด นี่พี่น้องตัวนี้อีกตัวนึงคนละตัวนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว หลายตัว
เขาเห็นป่าเหรอจะทำกิน
ฮะ ปลาเค็งที่บอกอย่างนั้นนะ นำตัวปลาตัวเมื่อกี้นะตัวใหญ่เติบก็
ฮึฮึ
นี่ก็เห็นแล้วพี่น้องนะ
เล่น <laughs>
มากับจอนนี่กันเกิดวันเสาร์นะพี่น้องนะหมานอยู่แล้ว เกิดวันเสาร์ต้องหากินหมานด้วยพี่น้องเด้อ โอ้อยากรอกับตังรอโอ้เดี๋ยวเห็นอีกแล้ว นี่พี่น้อง คนเกิดวันเสาร์บ่อยากหมานกับตั้งหมานบ่อยากรอกับตั้งรอเด้อคนเกิดวันเสาร์นี่นะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่โอ้ย คนเกิดวันเสาร์ตั้งหมานปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อนี่แต่ปลาดุก
คันบอจีลงงุ่มบ้านที่นี่สิดซ้ายเลย
มาแล้วแม่ พี่น้องเอ้ย ค่อยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่มีเปลี่ยนยาม บ่มีเปลี่ยนกะ
เอาจักโตเฮ้ย ปลาดุกนี่
มันฮอดโลหั่น <laughs> กะโลดจักโตสิฮอดโล
น้ำเย็นๆ
ฮะ
เบิดแล้วติบ่
เฮ้ย เดี๋ยวพี่นะเฮ้ย
ฮะ
แถวพี่นะ
โอ้ เดี๋ยวเห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว คนก็มาเสาจังหมานปลาดุกเด้อ
พี่ พี่
ใส่เลยเฮ้ย
แถวพี่แหละ นั่นแหละ ได้ละ เขาเห็นมันเหลือพี่นะ <laughs> เบิ่งที่ป่าไปเบิ่งกองเลย
คนเกิดมาเสาตั้งหมานปลาดุกเด้อพี่น้อง
สระกันบ่เฮ้ย สระน้ำออกกันไหม
เดี๋ยวเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยว โอ้ ขึ้นมาในมือกับหูโต สองหนุ่มสองมุมหมานคักจ้า ไปหางมปลาค่ออยู่ที่นาอีกบ่เฮ้ย ของตัวเยอะ
เห็นบ่ <laughs> กวกออก
เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็นงมเห็นหมา
เอ้ย อยู่เทิงพุ้นเฮ้ย เขาเห็นท้องมันอยู่ เฮ้ย อีกหน่อยหนึ่ง
บุดเข้าไป บุดเข้าไป เห็นแล้ว จับได้แล้ว จับได้แล้วพี่น้อง มันบุดเข้าไป
มีอีกตัวหนึ่งก็เฮ้ย
สองตัววะ
โดย
มันปักมือจนนี่พี่น้องนี่
เฮ้ย อีกไหม ที่เขาเห็นอยู่นะ
เจ็บ ตัวน้อยแต่เจ็บ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวใหญ่
เติบอยู่พี่น้อง พี่น้อง เมื่อย เมื่อย อยากกินน้ำพี่น้อง ได้เมื่อเด้อบาด สิให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ หลายๆ ส่ำใด จอนนี่ก็ขอขอบใจ FC ทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้อง นี่คือปลาค่อนของเรา ปลาดุกตั้งหลายพี่น้อง แล้วนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่กับบ่าวเจนเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ